สวัสดีครับ ช่วงนี้ครีเอเตอร์เราก็จะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ ภาพที่สร้างโดย เอ ไอ นะครับ มันมี อะไรที่ผิดกฎเกณฑ์หรือเปล่านะครับ มันสามารถที่จะลงได้ไหมโพสต์ได้ไหม สร้างรายได้ได้หรือเปล่า หรือในระยะยาวเนี่ยจะเกิดผลเสียอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น สิ่งที่มีการพูดคุยกันสงสัยกันนะครับเนาะมีการเตือนกันว่า อย่าไปทำเลยอนาคตอาจจะไม่ดี อาจจะเกิดผลเสียอะไรเงี้ย ผมก็ ฟังฟังมาแล้วก็ไปเปิดพวก กฎเกณฑ์นะครับ ที่เรียกว่า มาตรฐานชุมชนนะครับ นโยบายของ Facebook นะครับ ก็ไม่มีข้อห้ามตรงไหนนะครับ ที่บอกว่าภาพที่สร้างโดย เอ ไอ เนี่ย ผิดกฎหรือไม่สามารถที่จะไปนำไปสร้างรายได้ได้นะครับ ไม่มีข้อห้ามนะครับ เพียงแต่ มันมีอันหนึ่งก็คือ ความเป็นต้นฉบับนะครับ มันมีประเด็นเดียวคือความเป็นต้นฉบับเนี่ย พูดถึงว่าสิ่งที่ เอ ไอ สร้างเนี่ยมีความเป็นต้นฉบับไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นเกณฑ์ที่ นำมาพิจารณานะครับว่ามันถูกหรือผิดนะครับ ถ้าดูความเป็นต้นฉบับเนี่ย การที่เราสร้างภาพขึ้นมาสักภาพหนึ่งแล้วก็เป็นภาพที่เราเนี่ย ใส่ความคิดเห็นลงไปใส่ความ ใส่จินตนาการของเราลงไปนะครับว่าเราต้องการภาพอย่างนี้อย่างนี้ ภาพดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าดวงอาทิตย์ ตกตอนเย็นมีนกบิน มีภูเขามีป่าไม้มีลำธารอะไรเงี้ยมันเป็นจินตนาการของเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นคนสร้างต้นฉบับภาพนั้นนะครับ ถ้าพิจารณาในแง่นี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ผิดต้นฉบับนี้ต้องเป็นของเราแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าอันนี้ก็น่าจะ สร้างรายได้ได้นะและคนที่ทำคนที่เอาไปโพสต์เนี่ย เขาก็มีรายได้เกิดจากภาพนี้จริงๆนะครับก็มีหลายท่านที่ โพสต์กันอยู่นะครับก็มีรายได้ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่ผิดนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งภาพที่เราใช้หน้าของเรานะครับ ใช้หน้าตาของเรารูปร่างเราเนี่ย ไปเป็นต้นฉบับในการผลิตเป็นตัวเราอยู่ในทุ่งนา ขี่ม้าขี่ควายอะไรก็ตามนะครับ เป็น ผู้ชายไทยเป็นผู้หญิงไทยแต่งชุดไทย สวยๆงามๆอะไรก็ตามเนี่ยมันก็เป็นหน้าเรานะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ความเป็นต้นฉบับเนี่ยมันก็น่าจะชัดเจนนะครับว่ามันเป็นตัวเรา แล้วจินตนาการต่างๆที่เราเขียนลงไปนะคำสั่ง ที่เราเขียนลงไปให้ เอ ไอ ทำตามเราเนี่ยมันก็เป็นความคิดของเรานะครับ มันก็ไม่ได้ใช่ว่าเราไปลอกไปก๊อปปี้ใครเข้ามานะครับเราก็คิด เราก็จินตนาการของเราเองเพราะฉะนั้น ความเป็นต้นฉบับมันก็ต้องเป็นของเราแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพที่เราสร้างโดย เอ ไอ เนี่ยหรือ เอ ไอ ช่วยเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์อะไรนะครับ ถ้าพิจารณาในแง่ของความเป็นต้นฉบับนะครับ มันก็จะเป็นต้นฉบับที่ ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าปัญหานี้ น่าจะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรครับ ถ้าเราคิดคิดคิดว่ามันเป็นต้นฉบับของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกท่านที่ ใช้ เอ ไอ อยู่ก็ใช้กันต่อไปนะครับ ในอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยว Facebook เขาก็บอกเองแหละเขาจะเตือนเราเองแหละผิดถูกอะไรยังไงนะครับ แต่เท่าที่พิจารณาประเด็นเรื่องต้นฉบับเนี่ย มันไม่มีปัญหานะครับ